เกินไปลักกี้ มักอยู่อย่างเงี้ยลูก
ลักกี้หนาว
ลักกี้ หนาว มักหลาย มักอยู่ท่านี้ไหม สบายติ
สบายแต่แม่หนักนะ น่าจะ3 กิโลนะเนี่ย
3-4 โลลักกี้อ้วนหลาย ลักกี้ แมวบ้านนี้ทำหมันหมดนะครับ เขาเลยอยู่กับคนไม่ออกไปเที่ยวไม่มีบาดแผล ไม่ไปกัดกัน นู่นอีกตัวนู่นนะครับไปเที่ยวในสวนอยู่
ไปกินผัก
หากินผักนะหน่อไม้ฝรั่งนะ
นนมาก็ไปกินผัก
ทางนั้นก็หมานะครับ ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ มาดูความน่ารักของสัตว์เลี้ยงในบ้านเรานะ เดี๋ยวเขาฟินมากเลยฟินจนลิ้นออกเลยนะครับ
เหรอ หน้าฟินเหรอ เดี๋ยว
ทำไมมันอ้วนอย่างนี้ลักกี้ขี้รักชอบลักปลากินนะครับ
เจอ ชอบไปเปิดตู้กับข้าวเลย
ชอบเปิดตู้กับข้าว
อุ่นอุ่น กอดแมวอุ่นอุ่นขนนิ่มนิ่มลักกี้
ฝากกดติดตามด้วยนะ ไปแล้วนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ได้เลย
บ๊ายบาย